สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหมี่คลุกหรือว่าก๋วยเตี๋ยวคลุกกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมในส่วนของเส้นก่อนเลยครับวันนี้ผมจะมีเป็นเส้นหมี่ไวๆแห้งครับอันนี้เรานำมาแช่น้ำเตรียมก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ทั้งหมดหนึ่งห่อใหญ่ครับ ให้เราแช่เส้นหมี่ให้นิ่มก่อนเลยนะครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ อันนี้พักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็น้ำส้มพริกดองครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกเหลืองหรือว่าพริกส้มนี่นะครับ ก็นำมาปั่นก่อนเลยครับ ใช้วิธีการปั่นหรือว่าโขลกก็ได้นะครับ ตามความสะดวกเลยนะ ใส่น้ำส้มไปเล็กน้อยครับ ปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ นี่ครับ ละเอียดดีแล้วก็ เทเติมน้ำส้มไปให้ได้ปริมาณที่เราต้องการเลยนะครับ น้ำส้มพริกดองนี้ให้เราดองล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ เราจะได้รสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าเกิดดองใหม่ๆมันจะฉุนแล้วไม่อร่อยครับ ทีนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยครับ น้ำส้มพริกดอง พักไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็แช่เส้นหมี่มาจนนิ่มดีแล้วครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะ นี่ก็ ใช้ได้แล้วครับ ให้เรานำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำไว้เลยนะครับ นี่เลยครับ อันนี้ก็พักรอไว้ก่อนครับ แล้วก็กากหมูครับ อันนี้ผมใช้เป็นมันหมูแข็งนะครับ เดี๋ยวเรานำมาเจียวทำเป็นน้ำมันหมู แล้วเราจะได้เป็นทั้งกากหมูแล้วก็น้ำมันหมูครับ เอาไว้ทำก๋วยเตี๋ยวคลุกของเรานะครับ มันหมูใส่ลงไปเสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยครับ เปิดเตาได้เลยนะ ช่วงแรกใช้ไฟแรงก่อนก็ได้ครับ แล้วก็ ใส่เกลือลงไปพอประมาณครับ กะให้แค่พอมีรสชาติเค็มปลาแรมปลาแรมก็พอนะครับ อันนี้เราเจียวให้ น้ำมันออกมาให้หมดเลยนะครับ ให้เหลือแต่กากหมูเลยนะ วิธีการเจียวเทคนิคง่ายๆครับ ให้เราเจียวตั้งแต่ตอนที่กระทะยังไม่ร้อนครับ แล้วก็ให้เราใส่น้ำลงไปตอนแรกนิดหน่อยครับ ทำให้เราเจียวน้ำมันหมูได้ง่ายยิ่งขึ้นครับ นี่เป็นเทคนิคเลยนะ ตอนนี้ผมก็เจียวกากหมูมาจนได้ที่แล้วครับ สังเกตง่ายๆครับว่ากากหมูเราแห้งได้ที่หรือยัง คือให้เราสังเกตดูน้ำมันครับเนี่ย ถ้าเกิดน้ำมันไม่เดือดนี่แปลว่ากากหมูเราแห้งดีแล้วครับ นี่เลย ได้กากหมูแบบเหลืองๆกรอบๆแล้วครับ แล้วก็ได้เป็นน้ำมันเจียวหมูที่ใสๆเลยครับ อันนี้ก็ปิดเตาแล้วก็กรองเอากากหมูออกไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวครับ ใช้เป็นกระเทียมจีนครับ มาโขลกละเอียดนะ แล้วก็น้ำมันเจียวหมูที่เราเจียวไว้เมื่อสักครู่ครับ ใส่ไปเลย เปิดเตาได้เลยครับ เติมเกลือป่นไปเล็กน้อยครับ นี้เจียวให้ได้กระเทียมเจียวที่เหลืองกรอบแบบที่เราต้องการเลยนะครับ กระเทียมเจียวนี้ก็สำคัญนะครับ ช่วยเพิ่มความหอมแล้วก็จะทำให้หมี่คลุกของเราเส้นไม่ติดกันด้วยครับ ขาดไม่ได้เลยนะ นะครับ พอกระเทียมเริ่มออกสีเหลืองก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดเตาได้เลยนะ อันนี้ถ้าเกิดใครต้องการแช่กระเทียมไว้ในน้ำมันครับ แนะนำให้เจียวเหลืองน้อยกว่านี้นะครับ แต่นี่ผมจะแยกครับ ก็เลยเจียวให้เหลืองขนาดนี้ครับ แล้วก็ สะเด็ดน้ำมันรอไว้เลยครับ นี่เลย แล้วก็เส้นหมี่ที่เราแช่น้ำแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะครับ อันนี้ให้เราตัดแบ่งได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครต้องการให้ตัวเส้นมันไม่ยาวมากเกินไปครับ แต่เกิดใครชอบยาวๆจะไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่เลยครับ นี่ผมจะตัดสักหน่อยครับ จะได้ทานง่ายๆหน่อย เสร็จแล้วก็นำเส้นหมี่ที่เราแช่น้ำจนนิ่มครับ มาลวกในน้ำเดือดเลยนะ อันนี้เราลวกไม่นานนะครับ ลวกให้แค่เส้นพอสุกดีนะครับ ถ้าเกิดเราลวกนานเกินไปเดี๋ยวพอเราไปคลุกกับน้ำปรุงรสแล้วเดี๋ยวมันจะอืดเกินไปครับ เดี๋ยวมันจะนิ่มเกินไปนะ คนๆสักหน่อยครับ ระยะเวลาการลวกนี่ก็ขึ้นอยู่กับยี่ห้อของเส้นหมี่ด้วยนะครับ ว่าบางยี่ห้อก็จะลวกแป๊บเดียวก็นิ่มแล้วครับ แต่บางยี่ห้อก็ต้องลวกนานนิดนึงครับ ต้องกะเอานะครับ เนี่ยครับ เส้นหมี่สุกได้ขนาดนี้ผมพอใจแล้ว ก็ให้เรา ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำรอไว้เลยนะครับ แล้วก็เครื่องเคียงครับ วันนี้ผมจะมีเป็นถั่วงอกครับ ก็นำมาลวกเช่นกันครับ นี้เราใส่ได้ตามความชอบนะครับ บางคนจะไม่ใส่ถั่วงอกก็ได้ครับ หรือว่าจะเพิ่มเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นด้วยก็ได้นะ ผักอย่างอื่นก็ได้เช่นกันครับ ถ้าเกิดถั่วงอกก็ลวกแค่พอสุกพอครับ เนี่ยครับ ได้ขนาดนี้พอใจแล้ว ก็ ขึ้นพักสะเด็ดน้ำรอไว้เลยครับ แล้วผมก็จะมีเป็นลูกชิ้นครับ ก็ นำมาลวกเช่นกันครับ ใส่ได้ตามความชอบไปนะครับ สำหรับเครื่องเคียงทั้งหลาย ใครจะใส่เป็นลูกชิ้น ไส้กรอก หรือจะเป็นพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ เช่นหมูไก่ หรือว่าจะเป็นเนื้ออย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำรอไว้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของน้ำปรุงรสกันเลยนะครับ ก็จะมีเป็นพริกน้ำส้มที่เราดองไว้เมื่อสักครู่นะครับ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็น้ำเปล่าครับ ส่วนผสมมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมก่อนเลยครับ ก่อนอื่นก็น้ำตาลทรายครับ ใช้วิธีการตวงเลยนะครับ อันนี้ผมจะทำสูตรสำหรับเส้นหมี่ไวๆหนึ่งห่อใหญ่นะครับ ถ้าเกิดใครทำปริมาณที่มากขึ้นก็เพิ่มปริมาณสูตรตามได้เลยครับ แล้วก็พริกน้ำส้มครับ น้ำส้มพริกดองนะ ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ ซีอิ๊วดำหวานนี่ก็จะมาเพิ่มสีสันให้กับตัวหมี่คลุกของเรานะครับ ใครชอบสีเข้มๆสามารถใส่เยอะขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ หรือว่าใครไม่ชอบสีเข้มก็ลดปริมาณลงก็ได้ครับ แล้วก็น้ำเปล่าครับ นี่เลย เสร็จแล้วให้นำส่วนผสมตัวนี้ครับไปตั้งไฟให้เดือดเลยนะครับ เสร็จแล้วก็นำน้ำปรุงรสครับ มาตั้งไฟได้เลยครับ เปิดเตานะ ต้มให้ส่วนผสมเดือดดีเลยนะครับ ให้น้ำตาลทรายละลายดีด้วยนะครับ สำหรับหมี่คลุกตัวนี้ครับเราสามารถทำตัวน้ำหมี่คลุกตัวนี้เก็บไว้ได้นะครับผสมเยอะๆไว้แล้วก็เก็บไว้ใช้ได้ครับ หรือว่าใครจะทำทานให้พอดีสูตรก็เดี๋ยวผมจะลงสูตรไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปนะครับก็เข้าไปดูแล้วทำตามได้เลยนะ สูตรนี้อร่อยมากครับทำทานเองก็อร่อยครับแล้วก็ทำง่ายด้วยหรือว่าใครจะทำขายนี่ก็ขายดีแน่นอนครับต้นทุนก็น้อยด้วยนะ บอกเลยครับสูตรนี้เด็ดมาก ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยากด้วยครับ ถ้าเกิดใครต้องการทำเป็นแบบสูตรที่ไม่เผ็ดครับเราสามารถปรับในส่วนของน้ำส้มพริกดองก็ได้นะครับเปลี่ยนเป็นน้ำส้มเปล่าๆก็ได้นะครับแต่ตัวนั้นเราต้องลดปริมาณน้ำส้มลงนิดนึงด้วยนะครับเพราะว่ามันจะมีในส่วนของพริกดองที่เราใส่ลงไปด้วยครับ ถ้าเกิดใช้น้ำส้มเพียวๆอย่างเดียวมันจะปริมาณเยอะกว่าสูตรที่ผมลงไว้ครับ นะครับพอสังเกตว่าน้ำตาลละลายหมดดีก็ใช้ได้ครับลองชิมรสชาติดูนะ อืมโอเคเลยหอมแล้วก็รสชาติดีมากครับ รสชาติเขาจะออกสามรสนะครับมีเปรี้ยวเค็มหวานนะดันๆกันครับก็จะมีความเผ็ดติดลิ้นมาหน่อยๆครับนี่ บอกเลยอร่อยมากครับต้มให้เดือดดีนะครับ เนี่ยครับพอน้ำปรุงรสเราเดือดได้ที่ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ให้เรานำไปคลุกกับเส้นหมี่ได้เลยนะครับต้องไปคลุกตอนที่ยังร้อนๆเลยนะ เสร็จแล้วก็มาลงมือคลุกเส้นหมี่กันเลยนะครับก็เส้นหมี่ที่เราลวกเราก็สะเด็ดน้ำไว้นะครับอันนี้แนะนำว่าอย่ารอให้เส้นหมี่เย็นนะครับให้เรามาคลุกตอนที่ส่วนผสมทุกอย่างยังร้อนหรือว่าอุ่นอยู่ครับเป็นเทคนิคครับจะทำให้ตัวเส้นหมี่ครับว่า ดูดซับเอาน้ำปรุงรสของเราเข้าไปเต็มที่เลยครับ น้ำปรุงรสก็เช่นกันนะครับอันนี้นำมาคลุกตอนที่ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยนะครับ มีก็ใส่ราดลงไปได้เลยครับ สำหรับสูตรนี้ครับถ้าเกิดใคร ชอบทานรสจัดเราสามารถเพิ่มปริมาณของน้ำคลุกตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครต้องการให้รสอ่อนลงก็สามารถปรับรสได้นะครับ อันนี้สูตรผมจะทำไว้กลางๆนะครับ แล้วก็กระเทียมเจียวครับขาดไม่ได้เลยนะหอมๆเลยครับ ใส่ไปเลย แล้วก็น้ำมันกระเทียมเจียวด้วยครับ อันนี้ผมแยกไว้นะเพราะว่าผมอยากให้กระเทียมกรอบๆครับถ้าเกิดใครไม่ได้แยกก็ตักรวมกันลงไปได้เลยครับ น้ำมันก็จะมาช่วยทำให้เส้นไม่เกาะกันครับ แล้วก็กากหมูเจียวครับส่วนนี้ใครจะลงมาคลุกเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะแยกก็ได้นะครับอย่างผมจะแยกเพราะว่าอยากให้มันกรอบๆครับ ก็ให้เรา ใช้มือครับคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยครับสังเกตดูนะยังร้อนๆครับ ต้องคลุกตั้งแต่ตอนที่ร้อนๆเลยครับเส้นเขาจะดูดซับเอาน้ำปรุงรสของเราเข้าไปเต็มที่เลยครับ สังเกตตอนแรกนะครับ ตัวเส้นเขาจะมีความชื้นเยอะนะครับจะดูแฉะๆหน่อยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราคลุกไปสักครู่ครับ เส้นที่ร้อนๆกับน้ำร้อนๆตัวนี้ครับเขาจะดูดซึมเข้าไปเองครับเส้นเขาจะซับเอาน้ำ ซอสของเราเข้าไปจนหมดครับ รสชาติก็จะซึมเข้าเนื้อดีเลยครับ หอมมากครับตอนนี้ หอมกลิ่นกระเทียมเจียวกลิ่นพริกดองครับ แล้วก็สีสันดูสิ สวยงามมาก ใครชอบสีเข้มอย่างที่บอกครับสามารถเพิ่มซีอิ๊วหวานได้นะครับซีอิ๊วดำหวานนะ สูตรนี้ก็ดูตามยี่ห้อที่ผมใช้ได้เลยนะครับผมตวงมาให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ทำขายได้เลยครับกำไรดีมากสูตรนี้ เนี่ยครับเข้าไปเรื่อยๆครับแป๊บเดียวครับเนี่ยเส้นก็เริ่มดูดเอาน้ำซอสเข้าไปจนเกือบแห้งแล้วครับเห็นไหม เส้นก็จะนุ่มขึ้นด้วยครับแล้วก็รสชาติจะเข้าเนื้อเลยครับสูตรนี้ถ้าเกิดใครทำขายครับแนะนำให้เราแยกเครื่องนะครับอย่างถ้าเกิดเราใส่เป็นพวกผักลวกเช่นถั่วงอกเนี้ยให้เราแยกนะครับอย่าคลุกรวมไปนะถ้าเกิดคลุกรวมไปมันจะเสียเร็วครับแต่ก็เราแยกไว้อะเส้นตัวนี้สามารถอยู่ได้ทั้งวันครับโดยที่ไม่เสียเลยครับ เผื่อใครมองหาอาชีพสร้างรายได้เสริมครับ แนะนำเลยครับ ทานอร่อยทานได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยเลยครับ แล้วก็ขายง่ายแน่นอนกำไรดี เคล้าไปเรื่อยๆนะครับเคล้าจนสังเกตว่าเส้นดูดซับเอาน้ำซอสไปจนหมดนะครับอย่าให้มีน้ำซอสตกค้างอยู่นะครับ รสชาติจะได้ทั่วถึงกันครับแล้วก็เส้นก็จะนุ่มพอดีครับ ขั้นตอนเคล้านี่ก็สำคัญนะครับเราจะไม่ปล่อยเส้นทิ้งไว้เฉยๆด้วยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะรสชาติจะไปกระจุกอยู่เป็นหย่อมๆตามที่ตัวน้ำซอสมันไปขังอยู่กับเส้นครับ เราลองพยายามเคล้าให้ซอสเคล้ากับเส้นให้ทั่วๆกันครับ รสชาติจะได้เฉลี่ยเท่าๆกันนะ แล้วก็ เส้นก็จะ นุ่มน่าทานด้วยครับ เนี่ยครับพอเราคลุกมาได้สักครู่ครับสังเกตดูนะ นี่เลยตัวเส้นจะดูดซึมเอาน้ำซอสเข้าไปจนหมดเรียบร้อยนะครับก็ใช้ได้แล้วเส้นก็จะนุ่มขึ้นมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติดูนะครับ เส้นนุ่มดีมากครับ ชิมดูนะ เส้นนุ่มกำลังดีเลยครับรสชาติก็อร่อยดีมากๆครับอันนี้ถ้าเกิดใครต้องการรสจัดอย่างที่ผมบอกนะครับสามารถเพิ่มในส่วนของน้ำปรุงเข้าไปได้นะครับอันนี้จะเป็นแบบรสกลางๆนะครับไม่ได้จัดมากอันนี้ก็อร่อยแล้ว อย่างนี้ให้เราเสิร์ฟได้เลยครับ นี่เวลาเสิร์ฟเราก็ทานเคียงกับพวกเครื่องเคียงต่างๆนะครับก็ หมี่คลุกของเราครับ นี่จะเสิร์ฟใส่จานใหญ่เลยนะครับ แล้วก็เครื่องเคียงครับถั่วงอกลวก ลูกชิ้นครับ โรยหน้าเพิ่มความหอมด้วยกระเทียมเจียวครับ กากหมูที่เราเจียวไว้กรอบๆครับ โรยไปเลย แล้วก็ ใบขึ้นช่ายครับ เพิ่มความหอมนะเข้ากันได้ดีครับ เท่านี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว หมี่คลุกครับ สวยงามหน้าตาดูน่ารับประทานสุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลองชิมกันดูเลยนะครับ หมี่คลุกของเราครับ ก็นี่เลยครับหมี่คลุกครับ น่าทานมาก ชิมดูนะ หมี่คลุกนุ่มดีมากครับแล้วก็รสชาติกลมกล่อมครับยิ่งได้ทานเคียงกับกระเทียมเจียวแล้วก็กากหมูนี่อร่อยเข้ากันสุดๆเลยครับ เด็ดมาก ชิมดูนะ อืม สุดยอดเลยครับ หรือถ้าเกิดใครต้องการแพ็คขายครับ ก็ใช้เป็นกล่องใส่อาหารได้เลยครับ ผมก็ใช้เป็นถ้วยไซส์ที่พอดีครับ ตวงมาเลยนะ นี่ครับ ความใส่ไปได้เลย แล้วก็ผักเคียงครับ ผมก็จะใส่ถุงแยกอย่างนี้นะ ใส่ไว้ได้เลยครับ กากหมูก็เหมือนกันครับ ก็แยกเหมือนกัน แล้วก็ลูกชิ้นครับ โรยกระเทียมเจียวครับ แล้วก็ ขึ้นฉ่ายครับ เท่านี้ก็สามารถขายได้แล้วครับ สิ หน้าตาสวยงามดูน่าทานด้วยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้จะทำทานเองก็ทำง่ายแล้วก็อร่อยครับ หรือว่าใครจะทำขายประกอบอาชีพนี่ก็ขายดีแน่นอนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ